วัดหนองคอนร่วมกับชาวบ้านหนองคอนหนองบัวเงินหนองไผ่ขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างภาพพุทธประวัติพระพุทธเจ้าพร้อมลายไทยประดับตกแต่งภายในวิหารพระหยกขาวพระพุทธบารมีศรีสันเพชรจำนวน300ตารางเมตรตารางเมตรละ 1,000 บาทหรือตามกำลังศรัทธา ด้วยวัดหนองคอนชาวบ้านหนองคอนหนองบัวเงินหนองไผ่และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างวิหารพระหยกขาวพระพุทธบารมีศรีสันเพชรเป็นที่กราบไหว้ของเทวดาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายบัดนี้วิหารใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แต่ยังเหลือส่วนที่ตกแต่งภายในวิหารเป็นภาพพุทธประวัติและลายไทยจำนวน300ตารางเมตรจึงขอบอกบุญและเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญสร้างภาพพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตารางเมตรละ 1,000 บาทหรือตามกำลังศรัทธาติดต่อสอบถามและร่วมทำบุญได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้ทุกวันที่พระมหาเพชรพนมทีปะธัมโมเจ้าอาวาสวัดหนองคอนโทร 089-621-2568 089-621-2568 ผู้ใหญ่มนทินพิมพ์วันผู้ใหญ่บ้านหนองบัวเงินโทร 096-932-8010 096-932-8010 ผู้ช่วยพิพัฒน์พรจวนสางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองคอนโทร 081-669-8227 081-669-8227 สำหรับผู้อยู่แดนไกลร่วมทำบุญโอนผ่านบัญชีธนาคารธกส.วัดหนองคอนสาขารัตนวาปีหมายเลขบัญชี 012-528-867-158 012-528-867-158 ขอให้ผู้ร่วมทำบุญในครั้งนี้จงเป็นผู้ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญทั้งกายและใจร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเทอญ